คลิปนี้เรามาดูวิธีการตรวจลอตเตอรี่ทุกรางวัลโดยใช้โทรศัพท์มือถือของเราแบบง่ายๆกันนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปที่เบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ Google Chrome แบบนี้ กดเข้าไปเลย จากนั้นทำให้มันอยู่ในหน้าของ Google ในลักษณะนี้เนาะ หรือว่าจะกดเข้าไปที่ตรง URL ตรงนี้นะครับURL ตรงนี้ จากนั้นพิมพ์ www.google.com นะครับ ตามนี้เลย www.google.com มันก็จะขึ้นเว็บไซต์ของ Google ในลักษณะนี้เนาะ ให้เรากดเข้าไปที่ Google เลย จากนั้นมันจะขึ้นหน้าของ Google Search นะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า Google Search เนาะ ให้เรานะครับกดไปที่ช่องค้นหาตรงนี้เลย และพิมพ์คำว่าตรวจหวยนะครับ ตรวจหวยพิมพ์แค่นี้พอนะครับ ตรวจหวย จากนั้นกดเข้าไปที่คำค้นหาตรวจหวยเลย โอเค จากนั้น Google นะครับจะมีช่องตรงนี้ให้เราสามารถตรวจลอตเตอรี่แบบออนไลน์ได้นะครับ ก็ก่อนการตรวจนะครับให้เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับว่าวันที่ตรงนี้ตรงกับในลอตเตอรี่ของเราหรือไม่นะครับ ตัวนี้ของผมเป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ก็ตรงกับในลอตเตอรี่เนาะ การตรวจลอตเตอรี่ตรงนี้นะครับทาง Google จะอัปเดตข้อมูลให้เราตลอดเลย ถ้าเพื่อนๆเข้ามาตรวจนะครับจะเป็นการตรวจลอตเตอรี่งวดล่าสุดนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาป้อนตัวเลข 6 หลักในลอตเตอรี่ของเราตรงช่องนี้เลย ช่องนี้นะครับ ก็กดเข้าไปและพิมพ์ได้เลยของผมเป็น 846945 นะครับ ถ้าเราพิมพ์ครบ 6 ตัวแล้ว Google นะครับก็จะตรวจลอตเตอรี่ให้เราแบบอัตโนมัติเลย นี่นะครับ ถ้าไม่ถูกรางวัลก็จะขึ้นว่าน่าเสียดายคุณไม่ถูกรางวัลในลักษณะนี้เนาะ แต่ถ้าถูกรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลไหนนะครับ ทุกรางวัลเลย มันจะขึ้นในรูปแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นว่ายินดีด้วยคุณได้รับรางวัลที่ 1 นะครับ ตามนี้เลย มันจะบอกข้อมูลว่าเราถูกรางวัลและถูกรางวัลอะไรนะครับ ไม่ว่าจะรางวัลไหนนะครับ ถ้าเราพิมพ์เข้าไป เมื่อเราถูกรางวัลนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเหลืองในลักษณะนี้หมดเลยอันนี้ก็จะบอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับรางวัลที่ 5 นะครับ ก็จะบอกรางวัลแบบนี้เลย สมมุติเป็น 83 แล้วกันเนาะ 83 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับก็จะขึ้นว่า 83 คุณถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวตามรูปแบบนี้เลย ก็ตรงนี้สามารถตรวจได้ทุกรางวัลเลยนะครับ เพียงง่ายๆครับ แค่เราสังเกตว่าลอตเตอรี่ของเรานะครับตรงกับงวดของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือไม่นะครับ ตรวจสอบวันที่จากตรงนี้ได้เลย และป้อนหมายเลข 6 หลักในลอตเตอรี่ของเราให้ตรงนะครับ มันก็จะบอกเราแบบอัตโนมัติเลยว่าเราถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนะครับ วิธีการง่ายๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถไปทำได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่รางวัลประกาศครบแล้วนะครับ Google ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 10-20 นาทีเนาะ เราก็สามารถเข้ามาตรวจลอตเตอรี่ใน Google วิธีนี้ได้เลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ